สงสัยไหม การตลาดออนไลน์คืออะไร โอ้ การตลาดออนไลน์เหรอครับ อยากรู้ติดตามดรพีซมาเลยครับ การตลาดออนไลน์ตามคำจำกัดความของ Google นะครับ ที่ไปค้นให้มา ก็คือการใช้การตลาดแบบผลัก โดยหลักแล้วจะใช้การโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งข้อดีของการลงโฆษณาบนสื่อออนไลน์ก็คือ สามารถลงโฆษณาโดยใช้งบประมาณเริ่มต้นที่ต่ำได้อย่างแม่นยำและตรงกลุ่มกว่าสื่อแบบ traditional ประเภทโทรทัศน์วิทยุหรือสื่อสิ่งพิมพ์ และนอกจากนั้นยังสามารถวัดผลได้อย่างรวดเร็วและสะดวก แต่ถ้าเรามาดูตามความหมายของวิติวิกิพีเดีย การตลาดบนอินเทอร์เน็ต การตลาดบนอินเทอร์เน็ต หรือ Internet Marketing หรืออาจใช้ว่า i-Marketing หรือ Web Marketing หรือ Digital Marketing การตลาดออนไลน์หรือ Online Marketing หรือการตลาดอิเล็กทรอนิกส์หมายถึง การดำเนินกิจกรรมทางการตลาด โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นสื่อกลาง และสื่ออิเล็กทรอนิกส์มาผสมผสานกับวิธีการทางการตลาด การดำเนินกิจกรรมทางการตลาดอย่างลงตัวกับลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมาย เพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายขององค์กรอย่างแท้จริง ซึ่งในรายละเอียดของการทำการตลาด e-marketing จะมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เป็นการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายในลักษณะเฉพาะเจาะจง ที่ที่เรียกว่า niche market สอง เป็นลักษณะเป็นการสื่อสารแบบสองทาง คือ two way communication สาม เป็นรูปแบบการตลาดแบบตัวต่อตัว one to one marketing หรือ personalized marketing ที่ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายสามารถกำหนดรูปแบบสินค้าและบริการได้ตามความต้องการของตนเอง สี่ มีการกระจายไปยังกลุ่มผู้บริโภค หรือที่เรียกว่า dispersion of customer ห้า เป็นกิจกรรมที่นักการตลาดสามารถสื่อสารไปยังทั่วทุกมุมโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือที่เรียกว่า twenty-four business hours หก สามารถติดต่อสื่อสารโต้ตอบปฏิสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็ว หรือเรียกว่า quick response เจ็ด มีต้นทุนต่ำ แต่ได้ประสิทธิผลสามารถวัดผลได้ทันที low cost and efficiency แปด มีความสัมพันธ์กับกิจกรรมการตลาดแบบดั้งเดิม relate to traditional marketing และ เก้า มีการตัดสินใจในการซื้อจากข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ purchase by information ฉะนั้น e-marketing เป็นส่วนผสมแนวความคิดทางการตลาดและทางเทคนิค รวมเข้าไว้ด้วยกันทั้งด้านการออกแบบดีไซน์ การพัฒนา development การโฆษณา และการขาย advertising and sale เป็นต้น ติดตามความรู้สาระเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ได้ที่ช่อง ดรพีซความคิดมีตัวตน